ในสิ่งที่ตัวเองรัก ต้องบอกว่าวันนี้คือเป็นวันที่ภาคภูมิใจวันหนึ่งแล้วก็เห็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เพื่อนน่าจะไม่มีน่าจะเป็นน้องๆลูกๆนะฮะมาโอกาสมา แสดงความยินดีกัน กับภาพยนตร์ซึ่งทุกคนตั้งตารอว่า มันจะดำเนินกันไปอย่างไรกับคำว่าเหมรยซึ่งเป็นตัวปัญหาที่หลายคนบอกว่า มันคืออะไรอ่ะ
ครับ อยากถามพี่เอกเลยมันเขียนสระเอสระเอหอหีบมอม้ารอเรือแล้วก็มีพินทุใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยอยักษ์ด้วยออกเสียงยังไงก่อนที่ไปที่มายังไงก่อนคำนี้
ออกเสียง ตัวพินทุรอเรือเนี่ยมันเป็นตัวออกเสียงตัวควบกล้ำนะครับอ่านว่าออกเสียงว่าเหมรย
เหมย
เหมรยครับมันมีรอเรือมาควบกล้ำจริงๆตรงเนี้ย มีปัญหามากซึ่งผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นปัญหาของคนในชาวเน็ตก็ดีหรือว่าคนไทยเราก็ดี ชอบสร้างประเด็นตรงนี้มันเป็นปัญหาว่าตกลงหนังคุณเรื่องอะไรวะ มีสมาคมหนึ่งผมไม่บอกว่าอะไรกันแล้วกันแต่ผมไปละลายกลุ่มไปแล้ว คือ หนังเรื่องอะไรวะมันชื่อเรื่องอะไรวะ
คือเสียงยากจัง
ออกเสียงยากจังหนัง
ออกเสียงยังไง
มันมีหนังตัวเตี้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ผมก็เลยเข้าไปบอกว่าถ้าเกิดคุณ ยังอยู่ในโลกปัจจุบันคุณมีโทรศัพท์ให้ลูกมึงอะ search หาในโทรศัพท์ search Google ไม่ได้ยากอะไรเลย
ไม่ยากเลยนะพี่เอกนะ
มันยากตรงไหนคำถามเนี้ยก็ search ใน Google ตอนแรกจะตั้งชื่อหนังว่าหนังเรื่องบนบานศาลกล่าวพ่อบนแม่ไม่แก้ลูกตายอย่างนี้ก็ลำบากเลย
พี่ <laughs> มันก็จะยาวไปยาวยืดอีกมันก็ไม่กระชับอีกแต่มันคือเหมย
ใช่ไหม เพราะ จริงๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าที่ผมทำเอาไว้อะ มันเป็นตำราเล่มหนึ่งที่คุณไม่ต้องเปิดหนังสืออ่าน แต่คุณสามารถซึมซับมันแค่ขอแค่เพียงว่าคุณยอมรับกับสิ่งที่เราตั้งเอาไว้แล้วว่าเนี่ยมันเป็นโจทย์ตัวหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าอะไรที่ไม่รู้ก็เรียนรู้ อะไรที่อยากจะรู้ก็ให้รู้ ทุกอย่างไม่ว่าขั้นตอนไหนๆเราเกิดมาทุกคนไม่มีใครอ่านหนังสือออกสักคนหนึ่งก็ครูสอนมาทั้งนั้น ก็วันนี้ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ถามเนี่ย Google ไม่ได้ยากเลย
Search ก็เจ
เจอเลยครับ
อเลยแรงบันดาลใจดีกว่าครับในการที่พี่เอกสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวเกี่ยวกับความเชื่อด้วยมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
จริงๆผมอะนำเรื่องนี้ไปคุยกับทางเมเจอร์ไปคุยกับคุณนก
ครับ
ทาง M39 ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่พอดีก็บอกว่า หนังผีมันเต็ม ก็ผมก็เลยไปคุยกับพี่หนุ่ม เจ้าของล้อมวงมัน
ครับ
นะครับ ก็ว่าผมมีโปรเจกต์อยู่หนึ่งโปรเจกต์นะผมอยากทำ ภาพยนตร์ที่มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับและพิสูจน์ไม่ได้ ว่า ในประเทศไทยเรามีมิตินี้อยู่จริงๆมิติที่มันอยู่ใกล้ตัวเราอะแต่เราหาประตูไปเดินไปหามันไม่ได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดอยู่ในภาคใต้ทุกคน ย่อมรู้ว่า ครูหมอโนราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเป็นตัวผมนะใครเล่นก็เล่นแต่กูไม่เล่น
เพราะอะไรครับ
กลัว หมายถึงว่าการบนบานศาลกล่าวเรื่องเกี่ยวกับการนับถือครูหมอมโนรา
กลัว
พอหลังจากคิดตรงนี้ขึ้นมาเป็นคอนเซ็ปต์ตรงนี้ว่าเราอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ ในมุมมองของเราในมุมที่เราสัมผัสมาตลอดชีวิตตั้งแต่เด็ก เราแค่รู้ แต่เราไม่เคยเห็น พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราก็เล่ามาเป็นแบบนี้ แล้วก็ มันจับต้องไม่ได้ อยากนำเสนอเรื่องนี้เพื่อ ให้คนรุ่นหลังๆและคนทั้งประเทศจริงๆคำว่าเหมยเนี่ย
เหมย
มันมีทั้งประเทศ ภาคกลางก็จะมีเขาเรียกว่าบนบาน
ภาคกลาง บน ภาคเหนือ
ภาคเหนือก็มีแต่ผมเรียกไม่ได้เพราะว่าผม ไม่
ไม่ใช่
ทราบแต่ก็มี
แต่ภาคเหนือก็มี
ภาคเหนือก็มีภาค
ต่างประเทศก็มีนะเวลาเราไปขอพรต่างประเทศที่มีการโยนหลงโยนเหรียญอะไรก็มีเป็นความเชื่อกันหมด
อีสานก็มี ครับมันมีเรื่องความเชื่อนี่มี
มันมี ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักและทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดอยากเล่าเรื่องนี้ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ คำพูดของมนุษย์ มันยิ่งใหญ่กว่าเครดิตทางการเงินอีกนะ มนุษย์วันนี้ถ้าเกิดคำพูดคุณไม่น่าเชื่อถือ ผมว่าโลกทั้งโลกอ่ะอยู่กันไม่ได้นะ ถ้ามนุษย์ไร้สัจจะ
อันนี้คือแก่นของเรื่องเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือ เกริ่นเอาไว้ประมาณนี้ก่อน
กำลังจะบอกพี่ว่าพี่กำลังจะซีเรียสใช่ไหม
<laughs> จะได้รู้ถึงเรื่องของแกนของเรื่องว่าคือเรื่องของสัจจะต้องพูดและรักษาคำพูด
พี่พูดจริง สัจจะ คือคุณจะให้ว่ากับใครก็ตามแต่ กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือกับ
สิ่งลี้ลับ
พูดผีปีศาจหรือสิ่งลี้ลับคุณต้องรับผิดชอบเราต้องรับครับ
คุณต้องรักษา นี่ยากที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ถามพี่เอกในฐานะผู้กำกับอะไรคือความยากที่สุดของภาพยนตร์เรื่องเหมยบนบาปสาปแช่ง
ผมว่าภาพยนตร์ทุกเรื่องแหละมันจะมี point สำคัญของเรื่องมันที่มันทำให้เรา คิดหาอะไรมานำเสนอคนดู คือตัวละครบริบทของตัวละครทุกตัวที่เล่นน่ะ มันจะต้องประสานกันอยู่แล้วตัวละคร แต่เราจะทำยังไงให้ตัวละครมันสื่อสารกับคนที่นั่งดูหน้าจอด้วยนั่นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดทั้งหมด
นี่คือความยากที่สุด
ครับ
แล้วก็ต้องติดตามในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อพี่เอกเรื่องของเหมยบนบาปสาปแช่งอย่างเงี้ยส่วนตัวพี่เอก
ครับ
เป็นบนอะไรไว้บ้างไหมกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็บนนะบนหลายเรื่องแหละบนจนกูลืมเลยบางครั้งบนตรงไหนไว้บ้างแก้ตรงไหนบ้างบนจริงๆบนอันนี้บนจริงๆบนก็ไปบน
บนจริงๆบอกแง้มๆได้ไหมฮะคำแง้มนิดนึง
ก็จริงๆคนทำหนังก็อยากให้หนังสำเร็จ ผมว่า ไม่มีใครทำหนังแล้วบอกกูขอได้รางวัลก็สองรางวัลตังกูไม่เอานะก็อยากจะบนให้แบบหนังมันสำเร็จแต่คนที่จะสำเร็จคนที่จะพาให้เราไปสำเร็จได้ก็คือ น้องๆที่ถือไมค์ที่ถือกล้องอยู่ข้างหลังนะ ช่วยพาพี่ไปหน่อยนะลูกช่วยพาป๋าไปหน่อยนะลูกสื่อมวลชนทุกคนนะ
ฝากเหล่าบรรดาพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะรวมถึงเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมีอิทธิพลมากๆนะฮะในยุคปัจจุบันนี้กับสื่อออนไลน์
ครับ ซึ่งต้องบอกนะว่าใครจะเขียนหนังของผมหลังจากที่ท่านดูแล้ว ตามสบายเลย เขียนเลย ตามความรู้สึกของตัวเองไม่ต้องอวยอยากด่าด่า ไว้ผมค่อยด่าคุณบ้างเวลาที่คุณทำหนังเอง
ขากลับ
คุณจะได้รู้ว่า หนังฉายอยู่70 กว่าจังหวัดในประเทศไทยเนี่ย มันต้องใช้ทุนพันล้านไม่ในการทำแล้วจะไปหามาจากไหน นี่แหละเพราะฉะนั้น ทุนจาก10 กว่าล้านเนี่ยในการทำงานเพื่อให้มันมีงานที่มีคุณภาพนอกเหนือจากจะใช้ความสามารถของตัวเองแล้วต้องใช้พลังมากมายมหาศาลต้องใช้ connection ต้องใช้ความเป็นเพื่อน พี่น้องพรรคพวก แต่ท้ายที่สุดแล้วหนังเราก็ยังอยู่ตรงนี้ วันนี้ผมโชคดีว่าในอาเซียนภาพยนตร์เรื่องนี้เราได้ไปทุกประเทศผ่านการ ขายหนัง ต่างประเทศ เรามีทีมขายหนังต่างประเทศอันนี้ต้องบอกว่าไปด้วยตัวเองนะรัฐบาลไม่เกี่ยวนะครับ
<laughs> คาดหวังยังไงฮะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ในช่วงท้ายตรงนี้ฮะพี่เอกคาดหวังยังไงกับเหมรย บนบาปสาปแช่ง
จริงๆผมอยากให้หนังมันตอบโจทย์ความบันเทิง แต่ว่าการจะถูกจริตใครสักคนหนึ่ง ผมไม่สามารถปรุงอาหารหม้อใหญ่ๆแล้วทุกคนกินพร้อมกันบอกว่าเฮ้ยมันโคตรอร่อยหมดแน่นอนมันก็ต้องบอกเค็มบ้างเปรี้ยวบ้างจืดบ้างร้อนบ้าง ผมรับได้ทั้งหมดขอให้คุณมาทานก็แล้วกัน
นี่นะครับปรบมือดังๆให้กับพี่เอกเอกชัยศรีวิชัยต้องบอกว่าเป็น บุคคลต้นแบบจริงๆของวงการบันเทิงบ้านเรานะครับแน่นอนวันนี้นอกจากพี่เอกแล้ว
ครับ
ยังมีเหล่าบรรดานักแสดงนำนะฮะของภาพยนตร์เรื่องนี้จะมาร่วมพูดคุยบรรยากาศนะฮะของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญ